ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมากับพี่เอจาก Acapital อีกแล้ว ตอนนี้อยู่กับ ช่วง Roblox และ Anime Adventure เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราจะพามาดูตัวเขาเรียกว่าไงนะ ตัว ในดันละกัน เอ้ยไม่ใช่ในดันใน raid นะครับ ที่แจกกันฟรีๆนะ ก็เป็นเจ้าทรังตัวนี้เลยนะครับ ทรังคนนี้ของพี่เอนะก็เป็นทรัง shiny เนาะ passive อันนี้ติดมากับตอนที่ได้มานะครับ นี่เจ้าตัวนี้เลย อ่าโอเค เดี๋ยวเราจะเอาทรังคนนี้เนี่ยไปเขาเรียกว่าไงนะ อีโวเรามาดูกันว่าเจ้าทรังเนี่ยดีหรือเปล่านะ เพราะเห็นช่วงที่ออกมาแรกๆเนี่ยมีคนบอกว่ามันตีหลายฮิต มันตียังไง เดี๋ยวเราต้องไปเช็คดูนะ เพราะว่าทรังเนี่ยสามารถใช้แทนได้พี่เอคิดว่าตัวนี้มันเป็นตัวที่แบบว่า เป็นตัวฟรีที่ที่ดีนะทุกคนนะ เพราะว่าอ่าแค่ขยันลงหน่อยก็ก็โอเคสำหรับคนที่ไม่มีทองนะ ก็รอ mythic ดีๆ แล้วก็แล้วก็สุ่มเอานะ มันก็จะเขาเรียกว่าไงนะ ทำให้เรามีเขาเรียกทองอะสำหรับคนที่เกลือนะครับนะ เออ ก็เรียกได้ว่าเป็นตัวนั้นที่น่าสนใจอีกหนึ่งตัวนะครับ รองจากเซลล์นะ เออ ตัวนี้ก็ อีโว ยากพอสมควรนะ ต้องใช้ทรังสี่ตัวนะครับ แล้วก็ อ่า เจ้าสิ่งนี้เลย ไอเทมนี่ Time Machine นั่นเองนะครับ อ่า ซึ่ง Time Machine เนี่ยต้องเก็บเจ้า อ่า ใน raid อะชื่ออะไรแล้วเนาะ ชื่ออะไรแล้ววะ ไอ ชาร์ดอะไรสักอย่าง เดี๋ยวนะ ใน raid มันจะมีของดราก้อนบอลอะ ชื่ออะไรแล้ววะ เออ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ พี่ไม่มั่นใจจำไม่ได้แล้วนะ เจเนเชียลชาร์ดไม่ใช่ แต่มันเป็น shard ใน raid ดราก้อนบอลนะครับ ใช้สองร้อยอันนะเอามาแลกนะครับ อ่ะเราไปดูกันที่ว่า มันทำได้หรือเปล่า ขอเช็คหน่อย เจ้าทรังจาก Legend ขึ้น Mythic นะครับ โอเค อ่ะถอดแล้ว ลองดูซิ จะ อีโว ได้หรือเปล่า ทรังทรังทรัง อ่ะ ป้าบ นี่ไง อุ๊ย มันต้องใช้ทรัง บ้านะ ถ้าอยากจะเป็นทรัง ถ้าอยากจะเป็นตัว shiny ต้องใช้ตัว shiny ถึงสี่ตัวเลย โอ้ my god ถ้าอย่างนั้น แล้วถ้ามันเป็นตัวธรรมดาล่ะ นี่ไง อืม อุตส่าห์อัพ อ่า ถ้าเป็นอย่างเงี้ยก็คือจะได้เลย เพราะเป็นช้าง โอ้โห เป็นการ อีโว ที่แบบ โคตรจะ เออ ลำบากเลยนะ เออ เซลล์ เซลล์ถ้าเอาเซลล์ shiny ไปอัพเนี่ย มันก็จะไม่ได้เป็นแบบนี้นะ งั้นเดี๋ยวพี่เอาเจ้าตัวนี้ละกันนะ เดี๋ยวขอดู stat ที่ดีที่สุดนะครับ อ่า เจ็ดสิบหก คนนี้มันเลเวลสิบอันนี้เลเวลสิบแปดแล้วเนาะ เจอันนี้มัน damage เยอะเพราะว่ามันมีกล้ามเนาะ แต่เราดูพวกเวลาโจมตีสักนิดนึง อันนี้ตีน้อยไปหน่อย ส่วนใหญ่มันจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบกว่าๆนะครับ เออ ขอดูนิดนึงอันนี้ ดูเวลาตี แปดจุดสาม แปดจุดเจ็ด แปดจุดสาม แปดจุดห้า แปดจุดหก แล้ว damage ที่ได้เนี่ย วันนี้ยังไม่มีกล้ามเนาะ damage นี้ก็ยังไม่มีกล้ามนะครับ อืม ระยะสั้น ระยะนี้ไม่เป็นไรนะ เอาเวลาตีไว้ก่อนนะ เวลาตีกับ damage ไว้ก่อนนะครับ อืม ตัวนี้ แปดจุดสาม เนาะ เจ็ดจุดสอง หก เพราะงั้นตัวนี้ดูดีสุดเลยนะครับ อ่ะ เอาตัวนี้ละกัน ตัวแรก มา อุตส่าห์ทำเป็นตัวใช้นี่แต่ใช้ไม่ได้ แย่ นะครับ อ่ะ ไปเลย อีโว นะครับ กดเลย นะ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแคปรูปไว้สักนิดนึงนะฮะ เพื่อจะได้เอาไปประกอบการ ตัดปกนะ เออ นะครับ อ่ะ โอเค จะกด อี โว แล้ว ไปเลยครับผม อี โว ออกมาเรียบร้อยนะครับ เป็นเจ้า ซูเปอร์ทรังนั่นเองนะครับนะ เฮ้ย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  ทำไมตัวละครของฉันมันเดินเข้ามา โอเค ซูเปอร์ทรัง โอเค อ่ะ มาดูกันสิว่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวดู stat กันหน่อย เลเวลหนึ่งเลยนะ ง่ายมาก วิธีการรีวิวนะฮะ อ่า นี่ ก็จะเป็นสีทองทองแบบนี้นะ สวยนะ สวยสวย ไปดูกันว่าเจ้าตัวนี้จะมีอะไรพิเศษบ้างนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันใน ด่านกันเลย ไป มา โอเค ก็หลังจากที่ฟาร์มตังสักระยะกับน้องพบแล้วนะครับ เราจะมาลองดูว่าทรังนี่มันจะเก่งไหม ค่าวางครับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ นะ ระยะกว้างอยู่นะ เออ เดี๋ยวขอวางก่อนละกันประมาณนี้ อืม base damage ในเลเวลหนึ่งนะครับ สองร้อยสิบห้า เวลาโจมตีที่ แปดจุดหนึ่ง วินะ นานอยู่นะครับ แล้วก็ระยะ สิบแปดจุดหก นะ เชิญเงินอัพขั้นต่อไปใช้เงิน หนึ่งพันหกร้อย นะครับ อัพไปเลยครับผม ก็จะ damage เป็น สามร้อยเก้าสิบสี่ นะ เวลาลดลงเป็น เจ็ดจุดหก นะ ระยะ สิบเก้าจุดหนึ่ง นะครับ ในเลเวลหนึ่งนะ แล้วก็อัพขั้นถัดไปนะ อุ้ย พี่โทษที พอดีว่า ไม่ได้อ่านชื่อท่านะ ขอใหม่ ขอใหม่ อ่ะ มันชื่อว่า Burning Attack นะครับ อ่ะ เดี๋ยวดูท่าโจมตีท่าแรกก่อน ไม่รู้ท่าอะไร ทรังนะ ทรัง ตีนานมาก อ๋อพ่น beam นะเป็นคนแบบพ่นพ่น beam ไปข้างหน้านะครับ ถือดาบแต่พ่น beam นะ สุดยอด อ่ะกดอัพเป็น Burning Attack นะ เป็นอุ้ยพออัพปุ๊บเนี่ยมันจะเป็น Circle เอ โอ อี นะแต่วงใหญ่มากนะครับ เวลาตีอยู่ที่ เจ็ดจุดหก นะ มาดูท่ากัน อ๋อ เป็นการกระโดดขึ้นแล้วก็ปล่อยพลังปิ้วปิ้วปิ้วไปนะ วงกว้างนะครับ ขอดูก่อนว่ากี่ฮิตนะครับ อ๋อฮิตเดียวนะฮะที่สามพันห้าอัพขึ้นขั้นถัดไปนะครับ พลังโจมตีที่ แปดร้อยหกสิบ นะครับ เวลาอยู่ที่ หกจุดเจ็ด เนาะ แล้วก็ระยะอยู่ที่ ยี่สิบจุดเจ็ด นะครับ อัพขั้นถัดไปครับผม เป็น หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ และเวลาตีที่ หกจุดเจ็ด นะ ระยะ ยี่สิบเอ็ดจุดสอง นะ กว้างนะครับ ถัดมาเนี่ยเป็นชื่อท่า Burning Slash นะ ใช้เงิน หกพัน นะครับ มาดูท่ากันหน่อย โอ้ มันโดดไปฟันนะ แต่ไม่รู้กี่ฮิตนะฮะ เดี๋ยวขอดูนิดนึง ว่ากี่ฮิตกัน หนึ่ง สอง ไม่รู้กี่ฮิตนะ ตายในทีเดียวเหมือนกันนะ อ่ะ ลองดู หนึ่ง สอง สาม เห็นเหมือนสามนะ เห็นเหมือนสามครั้งนะฮะ อ่ะ ลองดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ขออีกที ขออีกที แนะนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ประมาณ สามถึงสี่ฮิตนะฮะ มันชิงชิงชิงแล้วก็ปล่อยบีม สอง สาม สี่ ใช่ ชัดเจนเลย สี่ ครั้งนะครับ ใช้เงิน เจ็ดพัน อัพขึ้นขั้นถัดไป พลังโจมตีเป็น สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ เวลาตีที่ หกจุดสอง ระยะ ยี่สิบสองจุดแปด นะฮะ สอง สาม สี่ ใช่ อ่ะ สี่ ครั้ง ยัง เก้าพันห้า อัพขึ้นขั้นถัดไป ก็มี มีท่าใหม่ชื่อว่า Hard Dome นะ ดูท่าอะไรนะครับ ตอนนี้พลังโจมตี สองพันแปดร้อยหกสิบแปด นะ เวลาตี หกจุดสอง ระยะตี ยี่สิบสามจุดสาม นะครับ อัพขึ้นท่าตัดไปเลย อุ้ย เป็น Full เอ โอ อี ดูหน่อยสิ ท่านี้ทำยังไง วีตูม หนึ่ง สอง สาม โอ้ย ประมาณ สามสี่ ฮิตเหมือนกันนะ ท่านี้ ฟาดครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า ประมาณ สี่ ฮิตเหมือนกันนะครับ ไหนดูตัวเกราะหน่อยสิ เอาอยู่ไหม หนึ่ง สอง สาม สามฮิตนะฮะ อ่า ตัวเกราะนี้ใช้ สาม ฮิตนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า สี่ สี่ นะครับ สี่ อ่ะ ชัดเจนเลย ใช้เงิน หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับ อัพขึ้นขั้นถัดไปครับ ตันแล้วนะครับ ที่ แม็กเลเวลเก้านะ แม็กที่อัปเกรดเก้านะครับ พลังโจมตีที่ สี่พันสามร้อย นะ เวลาตีที่ หกจุดเจ็ด แล้วก็เป็นระยะ ยี่สิบสี่จุดสี่ นะครับ สำหรับเจ้าทรังนะ ก็ สี่ ฮิตนะครับ หก วิกว่าก็ถือว่าใช้ได้นะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะลองวาง buff กัน น้องพบมาวาง buff หน่อย โอ้โห เอฟเฟกต์มันบังซะเหลือเกิน อ่ะ น้องพบกด ตอนนี้ อันนี้วางมีซากุระแล้วใช่ไหมไหนซากุระก่อน อันนี้มีเออร์วินนะ อยู่ที่ ห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับ มีซากุระ วางซากุระยัง อ๋อ วางซากุระแล้วด้วย buff แล้วด้วย อยู่ที่ ห้าพันแปดร้อย นะครับ เมื่อกี้ ห้าพันแปดร้อย เนาะ อ่ะ น้องพบขายเออร์วินแล้ววางกด buff ใหม่ เดี๋ยวพี่จะกด buff ระยะ ไปเลย มาจน damage ปุ๊บ อยู่ที่ ห้าพันแปดร้อยเก้า นะครับ อยู่ที่ หก วินะฮะ ตี Full AOE ตี สี่ ครั้งนะ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับนะ นี่เลเวลหนึ่งนะ ถ้าเลเวลตันเนี่ย มันน่าจะแรงกว่านี้เยอะเลยนะครับ ประมาณนี้ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ทรังด้วยนะครับผม สวัสดีครับ